จัดทำงานบุญอาจารย์ใหญ่คือร่างอื่นก็จะมีอาจารย์มาเนี่ยครับก็จะ เป็น
ครับ
อย่างจะว่าไง
รู้สึกเหมือนอยากเจอญาติตัวเองด้วย
น้อยใจหน่อย
ครับ
แต่ว่าพอได้เจอแล้วมันก็แบบเหมือนเติมเต็มทุกอย่างในหัวใจ
ครับ
ดีใจมากน้ำตาที่ไหลวันนี้ก็เป็นน้ำตาที่แห่งความปลาบปลื้ม
ครับ เห็นบอกว่าเรามาจากสี่จังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวนิดหน่อยครับของเรา
ครับเจษฎาสาสิงห์ครับยโสธร
ครับ
ธรรมราสนิทชนศรีสะเกษค่ะ
ครับ
นาวพันธ์จึงสุวดีอุบลค่ะ
ครับ
ทิตินาถลาวิราชอำนาจเจริญ
ครับขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับที่สร้างความ ประทับใจแล้วก็ตราตรึงใจ ใน ในพิธีครั้งนี้ครับขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่อาคารกายวิภาคศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับตอนนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในส่วนของ คณะญาติๆของร่างอาจารย์ใหญ่ก็กำลังเดินทางมา ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็มีบรรดานักศึกษาแพทย์นะครับที่เรียนร่างอาจารย์ใหญ่กำลังรอให้การต้อนรับนะครับแล้วก็จะมีพิธีขอขมา ร่างอาจารย์ใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นญาติอาจารย์ใหญ่นะครับที่แจ้งมานะครับเดี๋ยวจะ พาทุกท่านไปดูบรรยากาศตรงนี้พร้อมๆกันนะครับ ซึ่งน้องๆนักศึกษาแพทย์ก็จะได้ ให้การ ต้อนรับนะครับ ทั้งสองฝ่ายนี้ยังไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ ก็นี้เป็นครั้งแรกนะครับระหว่างนักศึกษาแพทย์แล้วก็ญาติๆของอาจารย์ใหญ่จะได้พบกันนะครับ ก็จะมีคุณตาแล้วก็คุณยายนะครับที่ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ด้วย นะครับ คุณยายนี่ก็ อายุค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆนักศึกษาแพทย์ก็กำลังนำคุณยายนะครับไปภายในห้อง อ่ามหากายวิภาคศาสตร์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคุณตาอ่าคุณตานะครับ สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาแข็งแรงมากเลยอายุเท่าไหร่คุณตา
เก้าห้า
โอ้เก้าสิบห้านะครับ ครับผมวันนี้ มา อ่าเป็นในส่วนไหนของอาจารย์ใหญ่ครับ
คนที่เสียเป็นลูกเขย
โอ้เป็นบุตรเขยนะครับ
อ่า
ครับผมยังไม่เจอหน้ากันใช่ไหมครับ
ยังครับ
โอ้ครับผมเดี๋ยววันนี้จะไปดูด้วยกันนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ในส่วนของคนที่อยู่ด้านข้างตรงนี้รู้สึกว่าเป็นบุตรสาวนะครับแนะนำตัวเพิ่มเติมหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อรัตดาวันแสงสมวงศ์นะคะ
ครับผม
เป็นลูกสาวของ อาจารย์นิกรแสงสมวงศ์
ครับวันนี้มากับใครครับ
มากับคุณแม่ คุณตาคุณยาย
อ๋อคุณแม่ ครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นน้องอะไรนะครับ
ว่าค่ะ
น้องว่านนี้ไม่เจอคุณพ่อมานานหรือยัง
ก็ไม่เจอตั้งแต่เสียอะค่ะ ตั้งแต่โรงพยาบาลขอนแก่นมาเอาไป
อ๋อ
เอ้ยมอขอนแก่นมาเอาไป
อืมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอ่าไปดูไปกราบท่านนำอะไรมาบ้างครับวันนี้
อันนี้ มะลิดอกมะลิพวงมาลัยค่ะ
อ๋อครับผมเชิญครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ อ่า ด้านในอาคารนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ ครอบครัวของร่างอาจารย์ใหญ่จะได้มา เห็น นะครับเห็นหน้าหลังจากที่ไม่เจอกันมาตั้งแต่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะหนูก็ชื่อนีออนนะคะ แต่เอ่อภูมิลำเนาอยู่อำนาจเจริญค่ะ
อืม
ค่ะหนูชื่อใบเตยค่ะภูมิลำเนาอยู่ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ
ชื่อไม้ค่ะ มาจากอุบลค่ะ
อ๋อ
ชื่อโฟกครับอยู่ยโสธร
อ๋อ
ค่ะ ก็ได้เรียนกับร่างอาจารย์อาจารย์นิกรนะคะ ก็เลยวันนี้ก็ดีใจมากเลยที่ญาติทุกคนมานะคะเดี๋ยว ใบเตยต่อไปเราจะทำอะไรบ้าง
ค่ะก็อ่าสำหรับวันนี้นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนที่จะพาพวกพาญาติญาติเข้าไปนะคะ หนู อ่าเดี๋ยวจะมีก่อนพอเข้าไปในห้องจะมีพิธีเล็กน้อยนะคะเป็นพิธีขอขมาของนักศึกษาค่ะแล้วก็
อืม อ่า
หลังจากนั้นค่อย ให้ญาติได้เข้าพบกับอาจารย์
นั่นแหละมีมีอะไรก็แนะนำว่า ได้ทางเราทำอะไรบ้าง นะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
เพราะเพราะทางนี้ก็เตรียมพวงมาลัย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังหลังจากนั้นพวกหนูขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับประวัติของอาจารย์นะคะเพราะว่า
ได้ได้
พอดีทางเรากำลังจะทำหนังสือเชิดชูเกียรติอาจารย์ใหญ่
อ่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวเข้าเข้าไปพบร่างอาจารย์นะคะ
เดี๋ยว ก็
ครับหลังจากที่นักศึกษาแพทย์นะครับได้แนะนำตัวไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ ก็จะนำญาติๆนะครับเข้า ไปภายในห้องนะครับเพื่อที่จะ ร่วมพิธีขอขมา ร่างอาจารย์ใหญ่นะครับ
ของจะมีจุดสองจุดจุดใต้
นี่คือบรรยากาศของภายในอาคารมหากายวิภาคศาสตร์นะครับ อาคารกายวิภาคศาสตร์นะครับ ตอนนี้ ญาติๆก็ได้มาพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ
อยากเห็นอยากมา
คุณแม่ไม่เจอคุณพ่อนานหรือยังครับ
สามปีแล้วค่ะ
สามปี
แต่ที่เสีย
สามปีตั้งแต่ที่เสีย
ครับ
เสีย ยี่สิบห้าตุลาห้าเจ็ด
แล้วเมื่อตอนที่ทำบุญคุณแม่ทราบข่าวไหมครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อืมครับ
แต่ก็เคยโทรไปที่ขอนแก่น
ครับ
ทีนี้ทางโน้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ทางวิไลทางนี้ก็คือ ทำหนังสือ ขอร่างอาจารย์ใหญ่มาศึกษาที่นี่
ครับ ครับ
ก็ก็รู้แต่แค่นั้น
คุณแม่ชื่ออะไรทำงานที่ไหนนะครับ
ไพลินรัตน์แสงสมวงศ์
อืม
ทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคสองอุบลค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าบริจาคร่างกายด้วยแล้วใช่ไหมครับ
บริจาคร่างกายด้วย
อืมครับ
ก็บริจาคพร้อมกัน
อืม ครับ
ทั้งดวงตา แต่แต่ทางนี้
อ๋อ
อาจารย์ใหญ่คนนี้ก็บริจาคเหมือนกันดวงตาแต่ว่า
ครับ
เป็นลอกตา
ครับ แล้วเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างวันนี้จะเจอคุณพ่อหลังจากที่
ก็ดีใจ <laughs> ดีใจ
ครับ ครับผม เดี๋ยวให้คุณแม่ได้ดูขั้นตอนหรือว่าขอขมาด้วยกันนะครับ เชิญครับ และช่วงนี้นะครับจะ พาทุกท่านมาดูในส่วนของพิธีขอขมานะครับ ซึ่งนักศึกษาแพทย์ ทั้งสี่ท่านที่เรียนร่างอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็จะได้ทำพิธีขอขมา กล่าวอ่ากล่าวคำขอขมาในครั้งนี้นะครับ
นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเถนะ ทวารตเย นะกตังสัพพัง อัปปราชัง ธมะทุโนภันเต อาจาริเยปมาเถนะ ทวารตเย นะกนัง สัพพัง อัปปราชัง ธมะทุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อะปะ ด้วยกาย วาจา จิต ทั้งที่คิดได้ก็ดี คิดไม่ได้ก็ดี ทั้งที่เจตนา และไม่ได้เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้ครูใหญ่ได้อโหสิกรรม งดซึ่งโทษล่วงเกินอันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศล อานิสงส์ผลการศึกษานี้ แด่ครูใหญ่ เพื่อเป็นเหตุปัจจัย ให้ครูใหญ่เข้าสู่สุคติภพ มีนิพพานเป็นที่สุด ในอนาคตอันใกล้นี้เทอญ นักศึกษากล่าวคำปฏิญาณของนักศึกษา ข้าพเจ้า นางสาวธิตินาถ ลาวิลาส ขอให้คำปฏิญาณต่อหน้าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คณาจารย์ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และท่านอาจารย์ใหญ่ ผู้ซึ่งมีจิตประเสริฐ อุทิศร่างกายให้เป็นทานเพื่อการศึกษาของข้าพเจ้า ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติต่อร่างกายของท่านอาจารย์ใหญ่ ด้วยความเคารพและนอบน้อม ข้าพเจ้าจะศึกษาหาความรู้จากร่างกายของท่านอาจารย์ใหญ่ อย่างตั้งใจและจริงจัง สุดความสามารถของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะนำความรู้ที่ได้จากการศึกษา ไปประกอบทางความรู้ทางการแพทย์ เพื่อยังประโยชน์สูงสุดต่อเพื่อนมนุษย์ ข้าพเจ้าขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตามคำปฏิญาณนี้อย่างเคร่งครัด ตลอดการศึกษา ตลอดการประกอบวิชาชีพ และตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้ทุกคนสงบนิ่งหนึ่งนาทีค่ะ
ตั้งแต่บล็อกแรกจนตอนนี้อ่าเพิ่งจะศึกษา
ตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วค่ะตอน
ค่ะ ค่ะก็คือตั้งแต่ระบบระบบผิวหนังจนตอนนี้อ่าเรียนเรื่องระบบต่อมไร้ท่อค่ะก็คือเหลือบล็อกเดียวที่ยังไม่ได้ศึกษาก็คือจะเป็นบล็อกระบบสืบพันธุ์ค่ะก็ก็จะมีหลายบล็อกที่พวกเราได้ผ่าแล้วก็ได้
ไอ้ช่วงช่วงสมองนี่ก็ศึกษาหมดแล้วใช่
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะศึกษาหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเราดูแต่หน้าแล้วกัน
งั้นพวกหนูขออนุญาตอ่าอาจจะร่างท่านอาจารย์อาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วยังไง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นะคะ
เอามาศึกษา
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่
ก็ยังไม่
นักศึกษาแพทย์ได้ทำพิธีขอขมาแล้วนะครับต่อไป ญาติ อาจารย์ใหญ่จะ มีความประสงค์อยากจะ เห็นหน้าสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง นักศึกษาแพทย์ก็จะได้ เปิดผ้าคลุมนะครับเพื่อที่จะได้สัมผัสร่างอาจารย์ใหญ่นะครับ
เอาตัวนี้ขึ้นเนี่ย
เอาเด้อ
นี่คือยืนหัวนี่
นี่วัน
มีแม่ก็อยากเห็น
ขอทำบุญหา ทุกวันศีลนั่นละ
เอาพวงมาลัยมาพวงมาลัยมา
บ่ต้องไปหัวเรา
เออแม่ ใจ ใจจะลืมจนหมดแล้ว เดี๋ยวบอกกับปันนะนะ
<laughs>
อ่าเอานั่งนั่ง เนี่ยทุกคนก็ อยู่แบบนี้แหละ
ครูบา อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องพา นเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าแน่ไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน
คุณแม่เป็นไงบ้างในส่วนเมื่อกี้เห็นคุณพ่อ
ตั้งใจ กราบกราน เคารพคุณท่าน
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาเยี่ยม
กตัญ ญู
ค่ะ
แล้วเป็นไงอ่า
โรคและภัยอย่ามา
ท่านยังเหมือนเดิมไหมเห็นหน้า
เหมือน เหมือนเดิมคิดว่าเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ขอกุศลผล
ค่ะ
วินาทีแรกที่เห็นหน้าเป็นไงคุณแม่
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นึกถึง อะไร
ก็นึกถึงหน้าครั้งสุดท้ายตอนที่ว่า ทางมอขอนแก่นมารับร่างไป
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่วันนั้นท่านยิ้มค่ะ
อืมครับ
ยิ้มให้ทุกคน
ครับ ฝากอะไรถึงนักศึกษาแพทย์ครับคุณแม่ ให้
ฝากถึงนักศึกษาแพทย์ก็ก็ดีใจที่ รุ่นลูกแล้วก็ ต่อไปก็จะได้เป็น นักเป็นแพทย์ที่ดี ค่ะ
ครับ
ที่ได้ศึกษาทุกส่วน ก็ดีใจ
ครับ
ค่ะ ก็อย่างน้อยต่อไป แม่ ก็คงจะเป็นแบบนี้ ค่ะ
อะไรครับ
เป็นอาจารย์ใหญ่
อะไรทำให้คุณแม่ถึงอยากจะบริจาคร่างกาย
เพราะคิดว่าถ้าเราเสียไปแล้วก็เผาทิ้งเฉยๆ ค่ะไม่ได้มีประโยชน์
อืม
เพราะปกติก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ
อืม
ค่ะทั้งพ่อนิกร แม่ปริรัตน์ ค่ะ
ครับคุณแม่ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าแน่นไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู
ท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่มอบนวันนี้
ขอกุศลผลบุญคำชู
นะครับ ก็นำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวแห่งความประทับใจนะครับ เชื่อได้ว่าหลายท่านก็คงที่จะ ได้พบกับความรู้สึกดีๆ นะครับ วันนี้ช่วงของรายการที่นี่มอบนหมดเวลาแล้วครับ ผมเพลินวิชวงศ์ขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ